หลามแบบไล่นอน
ไทยนอน ครับ สอง
ปลาไหลใส่ดีแล้วก็เอาเครื่องลงใส่
นี่ครับ นี่น่าสิใส่ได้จะประมาณจักสี่ตัวเนาะพ่อนี่ อุ้ย พุ่นอายห่วยห่วยเลยครับผม สวัสดีครับผมมนตรีน้อย 100 โลครับผม อันนี้เฒ่าพ่อครับผม สวัสดีกล้องนะพ่อ
สิเฮ็ดไอ้ สวัสดีครับ
ป๋านิวครับผม
สิเฮ็ดอันหลามปลาไหล
ได้ปลาไหลมามื้อเช้าแล้วครับ
ได้ปลาไหลมากิโลหนึ่ง สิมาหลามปลาไหลแซ่บ
ๆ หลามสองแบบบ่พ่อนี่
หลามสองแบบ หลามปลาไหล ได้หนูพร้อม ป๋าฤทธิ์ไปไสน้อ ป๋าฤทธิ์ มากินหลามปลาไหลเด้อ ป๋าฤทธิ์เอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด
ใส่หยังแน่ล่ะพ่อนี่
ใส่เกลือ ใส่ชูรส ผักอีตู่ ใบมะกรูด
เครื่องมันตำอหย่าง ตำตะไคร้บ่
ตำตะไคร้
กับพริกแห้ง
พริกแห้ง
นี่ครับ สิหลามสองแบบครับ สิหลามแบบปิดฝากับฝาเทิงครับผม ครับ เพิ่นปรุงแล้วใส่ผักอีตู่ ใบมะกรูดครับผม แล้วก็ลูกโดด
เอาบาดนี้เอาใส่บั้งบาดนี้
ครับ เพิ่นสิหลามแบบ อันนี้สิปิดฝาเทิงๆ ครับผม
หลามแบบไล่นอน
ไทยนอน ครับ สอง
ปลาไหลใส่ดีแล้วก็เอาเครื่องลงใส่
นี่ครับ นี่น่าสิใส่ได้ประมาณจักสี่ตัวเนาะพ่อนี่
ตัวใหญ่ใส่บ่ได้ มันบั้งน้อย
ใส่อีกตัวนะพ่อ ได้เม็ดที่แรกว่าสิพากันปิ้งกินครับผม บัดนี้เฒ่าพ่อเพิ่นว่าอยากหลามว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเพิ่นว่า
หลามแบบโบราณ
อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว มันเต็มเลยนี่ครับ โอ้ ผักอีตู่ปกข้างบนครับผม ลูกโดดครับผม เก็บมาจากต้นหน้าบ้าน พอแล้ว พอมันเต็มแล้ว
ฝามาปิดเลย
นี่คือใส่ฝาปิด นี่ครับ ฝาปิดมัน นี่ ปึ๊บ ครับ แหย่ลงให้มัน อันนี้ก่อน พอดีป่ะ ปุ๊บ บ่ถืกลายบ่
จะรับกลางไว้กันนะ
ถืกปุ๊บ โอ้ ลายนี่
มันก็ลง
พอดีเลย ปึ๊บ ได้แล้วครับ บั้งหนึ่ง อันนี้ใส่บั้งสองนะครับผม ใส่บั้งแบบนี้บ่ครับ
ก่อนผมขดลง อันนี้เอาแนวมามัดไป โอ้ มันหมดบ่ล่ะ มันบั้งน้อย อันนี้เอาแบบลงขดในบั้ง นี่รุ่นเอาลงในบังปลดในบังครับ
มันป้อนลงบังเลย บังมันสั่นโพดว่าปลาไหลมัน
บังมันสั่น
ยัดยัดยัดลงไปบ่ได้บ่
ก็น้อย
อันนี้ก็สิค้างเตาไว้เด้อครับผมบาด อันนี้สิสั้นไว้ครับผมให้มันเกือบสุกก่อนยังสิเอาปิ้งลายนอนเฮือนครับผม อันนี้ถ้าพ่อเพิ่นเอา ใบตองกล้วยยัดไว้ครับผม ถ่านก็กำลังเริ่มติดครับผมกำลังเริ่มสีแดงขึ้น ดังไฟไว้ข้างๆเห็นครับ เผาใจเย็นๆครับผม อีกจักประมาณ40นาทีคือสิสุกแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวยังมาลุ้นกันครับผมน้ำก็บ่ทันได้อาบอยู่บัดนี้ก็สิไปอาบน้ำแล้วจังสิ มาลุ้นกันครับผม
สุกก็ได้พี่น้องวันนี้หลามปลาไหล
อันนี้ได้ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะพ่อเนาะนี่คือบ่เอาผ่าน
โอ้ สุกแล้ว
โอ้ อายห้วยห้วยฮ้อน มี3แบบนะครับ หลามแบบอัดปาก แกะฝากับหมกพร้อมครับมันใส่หลามบ่เบิด พอเพิ่นพาเบิ่งแล้วครับ
โอ้ หอมห่วยห่วยเด้อพี่น้อง
มันฮ้อนครับต้องจับซอยกัน โอ้นี่บังแรกครับผมนี่ลองแกะแล้วครับผม นี่ครับโอ้นะขนาดปงลงมายังฟดบุบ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 อยู่ พอเพิ่นพาแหละครับบัดนี้สิเอาลงถาดได้ป่ะ
โอ้มันจะแซ่บแท้ หอมห่วยๆเปื่อยดีตัวนี้
เป็นยังพี่น้องบัดนี้
บังแรกครับ
เคี่ยตะปลายมัน เคี่ยปลายมันก่อน
ก็หอมแต่ว่า โอ้เปื่อยโหดไปแล้วนี่ โอ้
ปลาลิดไปใส่นอปลาลิด
โอ้ มันมุนตัวนี้ไหมมันเปื่อย
เปื่อยโพด
โอ้
ข้าวเดียวสิเด้
หอมดีเนาะ
โอ้หอม หอมเครื่องอันนี้ หอมเครื่องเทศครับผม
มาละบังที่สองบาทนี่
บังที่สองครับ นี่ใส่ลวดมัดไว้ครับผม
แกะเอาเลยพี่น้องบาทนี่โอ้นี่ก็ยังคัก
โอ้นี่ก็คักว่ะ นี่ก็เหลืองงามตัวบัด
ซ่อนตักออกบัด
ครับบังที่สองครับ โอ้ย ปุ่นอายห้วยห้วยเลยครับผม โอ้
โอเคเลย
โอ้นี่เป็นโตงามอยู่นี่
โอ้เป็นตัวนี่งามดี
ไม่ได้ค่า
โอ้ หอมห้วยห้วย โอ้ย การ
ใส่ใบตองกล้วย
ครับ อันที่สามครับหมกใบตองบาดทีนี้อันนี้สิมีลูกโดดน้ำสีหลายๆจังหน่อยครับผม
นี่ก็ครับเรื่องปลาบู
นี่ครับ เนื้อเปื่อยดีครับผม นี่ไว้คนละแจเลยครับผมแต่ว่าปรุงอันเดียวกันแหละครับแต่ว่าเฮ็ดสามอันครับมันบ่เบิด โอ้ยอายห่วยๆแบบ
มันซีมมันก็ดูมันจางมันเข้ม
ยิ้มกันนะพ่อ
พอดีครับ หอมก็หอมแซ่บ นัวพอดีเลย
มาบาน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ มา
โอ้ปีลูกโดดเนี่ยเจ้ามัก
เอาใครมา เอาไหม โอ้ยเนาะ
โอ้ยอายห่วย
หอมเนี่ย
หอม
ใส่ลูกโดดมาครับมาคักบ่ บ่คักเลย
ลูกโดดมันบ่เผ็ดไปดอก
อ่อน
มันอยากสุกแน่เลยเด้มันเริ่มแดงแล้วเด้ มันสุกแล้วมันบ่ค่อยเผ็ดต่อ
มันสิหวานเนาะมีแต่มันสิหวานเฮ้ย
แล้วตอน ปลาไหลมันตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะอาหารธรรมชาติ มันตัวใหญ่คือการครับตัวนี้
แซ่บเพราะว่าไปอีกจังนึงน้อยริด
รสชาติเป็นไงพี่
คักอยู่
เขาง่ายเด้อพี่น้องนี่ง่ายเงย
ครับใกล้สิเที่ยงครับ ได้ปลาไหลมาเมื่อเช้านี่พอได้ว่าอยากหลามก็เลยพากันจัดเลยครับผม โอ้คือสุกคักเลยว่ะ คุณยำดูไปเลย ให้บ่วงไว้ก็บ่ถือ มาจะยามเบ็ดเลย พากันเลยไปยามบ่วงบ่ถือจักตัว
ใส่วงปลาไหลนี่บ่
บ่วงหนูเลยเนาะ
บ่ใส่วงปลาไหลมันถือมันยังขี้คักอยู่เนี่ย
แต่ทำไมมันก็สิดังโพดแล้วใช้บ่วงปลาไหลถือ
โอ้มันสิว่าเนาะ
พี่น้องก็สิงึดแล้วเนาะ
ว่าให้ลองมันตรงนี้
ไอ้น้ำมันขวานมาพี่
มาเด้อครับพี่น้อง หลามปลาไหลครับผม ครับ
ครับ
คักอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิ จังพอกันคลิปหน้าเด้อครับผมพักไปส่ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามนะเด้อครับมนตรีน้อยร้อยโลครับผมกับพันหำนี่แหละไปคู่ขากันครับกับเอา ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ